ไฟมันก็ออกเหมือนเดิมอะ
หรือไม่เปลี่ยนไหมเปลี่ยนเป็น4 ทุ่มถึงตี 5อะไรเงี้ย
นั่นดิ
ไม่
เอา
คืนถึง
เอา24ดีกว่าพี่ถ้าจะเอา24ไปถ้าคุยขนาดนี้
ต้องขอ24อย่างเดียวพี่ถ้าขอ24อย่างเดียวไม่ต้องให้มันฟาร์มอ่ะใช่ไม่ต้อง
จบไวสุดละ
หลังตี 2มันเห็นมันฟาร์ม
ถ้ามันแข็งพอมันไหวอยู่แล้วพี่
ตี 5ยังเจอพี่บางวัน
มันก็เยอะอยู่นี่
ถ้ามันแข็งพอมันไหวอยู่แล้ว24อ่ะ
มันไม่มีหรอกว่างไม่ว่างพร้อมกันหมดนั่นมันไม่มีหรอก
ตี 4ตี 5ยังเห็นมันฟาร์มอยู่
ใช่มันเห็นตีไม้อยู่เลย
มันไม่มีหรอกสภาที่จะไม่ว่างพร้อมกันหมดนั่นอ่ะมันมีแต่ว่ามันว่างแต่มันไม่เข้าอะครับ
ยื้อมาจบแบบเอาโปรเทคกระเป๋าไว้เหี้ย
อ่ะฮะเราดู
บอกเรียวกลับมานี่ดิไม่ได้ยิน เรียวกลับมานี่ไม่ได้ยิน
เดี๋ยวไม่ได้พูด
ผมพูดให้
สรุป Vadim ว่าไงครับ
งั้นผมขอยอมดีกว่าครับ
ขอจบ
ขอจบเลยครับผมไม่เล่นแล้ว
ใช่ครับ ขอจบดีกว่า
จบเลย
โอเคให้เขาอย่าง
ได้ไหม
อ่ะ
เด่นครับ
โอเค
มันครบ3แล้วเหรอนั่นมันจะได้โปรเทคไหมครับ
ครบแล้วครบแล้วได้ครับได้
ไปทั้งคู่เลย
จบ
อยากได้โปรเทค7 วันนะครับวันยินได้10 วัน
กว่าจะจบ
ก็เดี๋ยวของรางวัลนี่พร้อมให้ไอ้ของเดิมพันนี่พร้อมเลยหรือเปล่าครับ
พร้อมครับ
เพชร200 เม็ดเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมไปหยิบเมตูมาให้
แล้วก็เงินอีก800,000
คนนึงไปเอาเลยครับเพชร200 เม็ด
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยว Yinyang รอ Vadim มาเพชรมาให้นะครับ
เงินกลางได้วางไว้ไหม
ไม่ได้วางเงินครับ
ไม่ได้วางใครที่ถือเงินแก๊งก็เดี๋ยวจ่ายเลยก็ได้ครับถ้าว่าไม่อยากให้เสียเวลากัน
ครับผม เดี๋ยวรอคนนั้นนะครับ
ไม่ครับคุณปากแล้ว
รอเขาให้ตังค่ะ
อ๋อ
ได้ครับแป๊บนึงกับเดี๋ยวพี่เขากำลังไปเอาอย่างแป๊บนึงนะ
ใคร
พี่อยู่นะผมประกาศโปรเทคก่อนนะ
ประกาศเลยประกาศเลย
ได้โปรปะสภาพ7 1 3 7อะไรวะเนี่ย เราได้7 วันแล้วนะ ฟุก อุตส่าห์เข้ามาเนาะนึกว่าจะได้เล่น
แก๊งกระจอกอะพี่ทำอะไรไม่ได้แก๊งพวกมันโคตรกระจอกอะ
โคตรเลือนเลย
แล้วจะไปเปิดแก๊งอะไร
ไม่พร้อมเล่นไม่พร้อมเล่นทีหลังไม่ต้องเล่น
ปลายแถวชิบหายทำทรงตึง
ไม่พร้อมเล่นที่หลังมันเล่นแล้ว
เจ๊
แก๊งแบบ
ไม่
บีบเวลาก็ไม่เอา
นี่แหละเข้ามันนะพี่อันเนี้ยเข้าแผนมัน ไม่
ไม่พี่
ฟังกู
อ๋อเออว่ะมันได้ protect พอดีนี่ว่า3 วันอ่ะ
หมด protect หมด protect เปิดต่อเรื่องสีสูตรหมด protect เปิดต่อเรื่องสีสูตร
เอา
เอาแม่งจม
เขาบอกจะเอาอีกเรื่องเอ้ยจะเอาอีกแก๊งหนึ่งไม่ใช่เหรอที่คุยกัน
เอามันอีกเอามันอีก
เอาไอ้นี่เหรอ
24
ไม่ได้เอาอีกแก๊ง
เอามันอีก
ตีฟุกต่อ
ไม่
แปลก
ๆไม่รู้ว่าเราจะเอาอีกแก๊งอีกหรือเปล่าต้องรอประชุมอ่ะเดี๋ยวประชุมดีกว่าจะได้คุยกัน
เออใช่ใช่
จะได้ตกลงมันจะได้คุยกันหลายๆคน
ลานเกตยังไงประชุมไม่ได้
เอาแม่งต่อเรื่องสีเลยปะ
ได้ให้หมดก่อนหมดก่อนให้มันหมดก่อน
ขอโทษครับขอโทษครับ
ให้มันหมดก่อน
ขอโทษที่อะไรกูไม่ขอโทษ
ขอโทษจริง
เหลือไอ้เหี้ยไม่เข้ามาเล่นไอ้สัตว์
กูไม่ขอโทษอ่ะ
เดี๋ยวมากู
ขอโทษครับจดแล้วเขา
ว่าหายใจเย็นพี่
กูเสียไม่ได้ว่ะโทษทีกูไม่เคยยกมือใคร
ถูกต้องถูกต้องน้องถูกต้อง Yinyang เสียไม่ได้
ไม่ได้เพราะอะไรพี่
ศักดิ์ศรีมาค้ำคอดิ
เคศักดิ์ศรีค้ำคอเดินสุดสายไปไหนพี่
เอ้ยแบงค์ลูกยังได้อยู่ปะ
ไม่น่าได้แล้วมั้ง
หมดละ
ประชุมอีก
คุยอะไร
ไปได้
รวมลานสเก็ตแจกตังแกง
อันนี้คือจบกันแล้วเหรอ
รับตังค์
ขอโทษขอโพยกันยังวิ่งออกขออีก
ขอโทษครับขอโทษที่แบบ
เฮ้ยเจอแต่แก๊งโกโลโกโสเย้ย
อย่างวะแค่กูนึกว่ารถแบบกูนึกว่ารถถังอ่ะ
รถครอบครัวปะเนี่ย
กูนึกว่ารถถังอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวกูลองเอาไปเหินดิ
เฮ้ยอย่ารถมันยิ่งกำๆอยู่
ได้เลยอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
90 โล
ใครอยากไปสนุกขึ้นมาเลย
ของใครอ่ะของใครอ่ะ
นั่งได้กี่คนอ่ะ
ของพี่เหรอ
ได้สี่
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเอ้ย
แล้วด้านหลังขึ้นมาป่ะพี่
ขึ้นมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ด้านหลังมันแต่งเอาเท่ใช่
วันสี่ go
ของพี่เหรอพี่เคน
ใช่ใช่
โอ้ เห็นว่าสูงอ่ะ
มันคือรถอะไรอ่ะพี่เคน
90 โลครับ90 โล
แล้วคนนั้นใช่เพื่อนหรือเปล่านะที่วิ่งมา
ใช่ครับใช่ใช่
เอาเขาไปไหนล่ะคะ
ทำงานครับไปเปลี่ยนชุดทำงาน
อ๋อแล้วทำไมพี่ๆถึงไม่ทำงานกันนะคะงานไม่ทำลำอย่างเดียวเหรอ
ไม่นะไม่นะไม่ได้ลำนะ
อาทิตย์นี้มีเงินสองแก๊งหรือยังคะ
ยังครับเนี่ยกำลังไปฟาร์มเปลี่ยนชุดอยู่
สรุปที่นี่แก๊งไหนใหญ่สุดคะ
Yinyang
Yinyang พี่ลูกกุยไปบอกแก๊งมาตีเก๊ง Yinyang วะ
โอ้โหเกิน
เอาว่าพี่ลูกกุยบินเข้ามาเปิดเลยปะเอาเลยปะแก๊ง Yinyang นี่มีกี่คนนะคะ
เป็นล้าน
ใช่นั่นแหละครับตอนที่เพนกวินพูด
เดี๋ยวหนู message บอกคนในแก๊งอ่ะ อ๋ออยู่แลนด์นี้เหรอคะ
ใช่ครับ
อืมโอเค
เนี่ยอยู่แลนด์เนี้ยครับ
ที่นี่มันปล้นได้ไหมคะ
ปล้นได้แต่ต้องมีอาวุธก่อน
อืม พวกขวดนมแตกมีดปอกมะม่วงอะไรแบบนี้เหรอ
ใช่ถูกแล้ว
อืม เฮ้ยแล้วคนนั้นเขาคือใครอ่ะเขายืนนิ่งเลยน่ะ
คนไหนครับ
อ๋อมันเป็นชุดหนึ่งอีกอันนึงของเฮ้ยทำไมชุดแก๊งมันเยอะขนาดเนี้ย
แก๊งนี้รวย
อ๋อ
รวยก็เฮียเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
รวยจริงหรือเปล่า
รวยก็เฮียเลยเดี๋ยวกูตบ
รวยจริงหรือเปล่า เราขายเสียงนะพวกนายซื้อหรือเปล่าพันห้า
โอ้
ขายเสียง
เดี๋ยวตังไป
เฮ้ยอย่าพึ่งดิไม่ใช่ขายเสียงแบบนั้น พี่ลูกกุยวันนี้มีเงินกินข้าวยังเดี๋ยวขาเลี้ยง
ยังไม่มีนะคะ
ฟังเพลงหรือเปล่า
พี่มายังพี่
ฟังหรือเปล่าเพลงอ่ะ บังครับ บังครับ หยอดมาด้วย อยากฟังเพลงอะไร
เอ้า ตัวมันหายไปไหนอ่ะเอ้ย
ไม่ได้
นึกว่ารถบัสไอ้สัส
ไม่ได้ไม่เอาเงินฟรี
All right, you're ready to go.
ไม่เอาร้านนี้คนบึ้มเลยไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน